โอเค
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมLeft 4 Dead 2เป็นชื่อ map ชื่อว่าCold Steam น่าจะเป็น map ใหม่นะครับผมที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อ่ะ
แล้ว เลือกตัวแล้วโอเคเราเลือกตัวเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราอยู่กับคุณหลุนกับCDuYนะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะ มึงอย่าแย่งกูไอ้ด้วย
เดี๋ยวพี่เป็นตัวผู้ชายพี่ต้องพูดแบบแมนๆเนี่ยพี่ต้องหล่อ
สวัสดีนะฉันต้นกุลุนนะฉันจะพาพวกนายไปลุยวันนี้นะไม่ต้องกลัวเลย
<laughs>
ๆสวัสดีค่ะ แค่นี้แหละหนูชื่อCDuYค่ะ
พี่ด้วยค่ะแค่นี้เหรอ
เล่นแม่งแล้วไม่รอละไปเถอะ
เหนื่อยใจจริงเลย
นะครับ
แค่เห็นภาพนี้ก็ รู้ถึงความโกลาหล
ซีด้วยนะครับแนะนำตัวหน่อย เสียงเข้าด้วย ลืมปิดเสียง
ไป
คงไม่มีใครมาดูตอนนี้หรอก
The field have eye, the tree have ear, and we have guns.
โอ้ยพี่ลึกซึ้งว่ะ
มันแปลว่าอะไรวะ
กูอ่านข้างบนนะข้างบนในซ้ายบนนะ <laughs> มันบอกว่าเหมือนพื้นที่มีตา
ไหนวะ มี
ต้นไม้ก็มีหูแต่เรามีปืน
อ้า
เรามีปืนเว้ย
คมคม
เฮ้ย
เท่เลย
ลองสังเกตรูปโคสตรีมดีข้างล่างมีเครื่องหมายวอลกับ Steam เห็นปะ <laughs> ยัดเข้ามาเว้ย
เออ
ใช่เหรอพี่
มาแล้วใช่
ใช่ใช่
รู้จักสภาพด่านนะฮะนี่ ทะลุเข้าไปหน้าจอหน้ากระจก
I got a shotgun. Yeah, man.
<laughs> โวยวายแต่เข้าเลย
โวยวายทำไมเนี่ยฮะ
โอ้มีอะไรเต็มเลย
ยา
เดี๋ยวพยาบาล
ซองแมวซอง
ต้องเป็นของผมอันเดียวครับ
Oh
เฮ้ยตาหน้า
no, it's me.
ไหนไหน
พี่หลุนเอาไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอเหมือนกันนะอาม
โอเค
มาแล้วมาแล้วอย่าพึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย พี่
We got it here.
อันนี้บอทหรือคนมาเนี่ยอ๋อบอทไอ้อ้วนดำนี่คือบอท
ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลย
เราเป็นผู้หญิงต้องมีผู้ชายคอยปกป้องค่ะ
เฮ้ย โอ้ ไปขึ้นบ้านเว้ย
อันนี้ระดับไหนเนี่ยระดับยากสุดใช่ไหม
ตบตบ
แป๊บนึงนะ
โอ้เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฮิโรลิง
พวกเราพวกเดียวกันเองก็ไม่เว้นเว้ย
เออนี่ความยากใช่
มาดิ
จับยาก
อันนี้คือระดับ
มา
เฮ้ย
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนกัน
ฮีโร่เอาไว้เฮ้
วัวดับบัดดับจะปัดเฮ้ย
จ็อกกี้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไร
กูโดนหามากูโดนหาไอ้อาไอ้วะ
เฮ้ยผมโดนพี่อาร์มพี่อาร์ม
ไง ติดอยู่
พี่อาร์ม
แต่ว่าเดี๋ยว
พี่อาร์ม โอ้ no ตกเหวตกเหว
โอ้ยตกเขาตกเขา ตาย ไอ้ที่ดูตกเหว
แล้วแม่งหล่นลงไปข้างล่างด้วยนะครับ
ไอ้ที่ดูตกเหว
ช่วยด้วยค่ะ
กำลังลงไปกำลังลงไปเราอยู่ข้างบนแล้วนะ
เฮ้ย
ใครเปิดประตูใครเปิดประตู
Help me โอ้โหจบแล้วจบแล้ว
เออ
บอทช่วยผม
ให้บอทมันช่วยดีกว่า
เราเปิดประตูมาไงเราเปิดประตูไงเลยจบ
โห เริ่มเกมมาก็เลือดเหลือ30แล้วคุณพระช่วย
ไงเราเลือดร้อย
นี่ครับ
อ่ะไปเฮ้ยถือถังอันนึงอ้ำ
เอาเบสบอลดีกว่าเฮีย
เฮ้ยผมขอบ้าง มีอะไรกันบ้างนี่
เอามีคาตาน่า พี่ไม่ได้เอามาพี่เอาไม้เบสบอลมา
ยาแก้ปวดแล้วไม่เห็นมีเลย
ใครยิงใครยิงถังเนี่ยเพิ่งยิง
โอ้ โห
เอาไปดิเอาไปดิ
ถ้าโดนทีนี้แบบขนลุก
มึงจะยิงทำคอกอะไรตรงนี้วะ
เขา
ก็กลัวมันมา
มึงจะบ้าเหรอมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยมึงจะไปยิงทำไม
นี่ครับเจอแล้วครับ
เอาโอเคเก็บแล้วนี่เอาไปเลยหลุดออกมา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 กูยิงกันนะ
อะไร อะไร
เดี๋ยวโดนยิงสวนกันอีก
เอา
เฮ้ยพิษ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 
เดี๋ยวถังไฟมันไปไหนวะ
พิษพิษพิษ
ไปข้างหลัง
ข้างหลังมาเยอะเลย
ข้างหลัง
โอ้โหโอ้เดี๋ยวติดต้นไม้
เบสบอลมาดิมาดิแชมป์เก่าเว้ยมา
เดี๋ยว
เฮ้ยมาหวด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 
เดี๋ยวพี่อาการหนักนะผมว่าพี่นะ
นี่มันคัง
เฮ้ย เสียงไอ้นี่สลิเทอร์
เดี๋ยวไม่รู้เลยว่าเสียง
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยทำไม อือหืออือหือ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาอ้วนอ้วนอ้วนไอ้อ้วน กูลบแล้วไอ้อ้วนอ้วนจะกลัว
โอ้โหเดี๋ยว พี่เอาไฟจ่ออย่างนี้เลยเหรอ
ไฟอ่ะไฟแป๊บนึงมีไฟ
เร็วเร็ว
Cover me
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไฟเต็มเลย
เร็วเร็ว my friend
ไปแล้วกูลุยแล้วลุยไฟแล้วก็ได้โถ่เอ้ยนอนตายคาบันไดเลยเพื่อนกู
อันนาชิบหาย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มีใครขี้อยู่ไหม
มีกระสุนปืนไหมเนี่ยในเนี้ยไม่มีใช่ไหม
มันเป็นบ้านแบบ คลาสสิกมาก เฮ้ย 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 เฮ้ย
รีเลยเอ้ยใครโดนใครตีโดนฉัน
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ไปลงลง
จัดไปชุด โอ้แล้วดูทางเดินไม้ พี่อ้วนนี่ไม่ต้องเดินตามนะเดี๋ยวไม้หัก มันเดินช้าให้เองนะเนี่ย
เออเดินช้าเอง โอ้ยโดนลุมโดนบอสโดนบอสอัมโดนบอสอัม
อุ้ยขอโทษอุ้ยอุ้ย โอ้โหตัวอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
มาดิ
อุ้ยเอ้าโอ้โห
ตบได้โดน
กูได้โดนทุกอย่างเลย
อ่ะเปิดไว้อ่ะเปิดไว้
เปิดแล้วเปิดอยู่เปิดอยู่เฮลมี
โอ้โห
แล้วใครลงไปข้างล่าง
กูพาด
โอ้โหเจอแล้ว
เดี๋ยวโดนตบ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 ข้าง
เจอแล้ว
กูปิดประตูแล้ว
บน ข้างบน
เดี๋ยวผมปิด
ข้าง
กูอยู่
ประตูก่อน
บนมึงไม่รอกันเลย
ข้างล่างกูพอแล้ว
What are you doing out there?
เฮ้ย เฮ้ย เยอะเยอะเดี๋ยวดิ โอ้ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย เห็นไหม กูเดินไม่ออก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยอะไรมันไฟมันกระพริบวะเนี่ย
อย่ายิงกูข้างหลังอะไอ้ครุย
โอ้ไฟ
เลือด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 
Get your asses inside!
จบครับ
ตกใจเลยโหแม่งไม่รอกันเลยแม่งวิ่งเข้าห้องอย่างเดียวเลย พวกคุณนี่สุดยอดเลยจริง
เขาเรียกว่า
เฮ้ยรักเพื่อนรักเพื่อน
พี่เป็นผู้ถูกเลือกไง
เปิดให้ตูเปิดประตูแต่ว่าพวกคุณวิ่งเข้าประตูก่อนเลย นี่ยังไม่ได้แชร์ลิงก์เลยครับคนดูอยู่ประมาณ 20,000 คน
โอ้โหพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
หนึ่งงั้นมีกูคนหนึ่งอะ
ไม่มีไม่มี มีกูคนเดียวนี่แหละ
เฮ้ยพยาบาลผม โอ้โหบอทแม่งน่ารักว่ะพี่
อย่า
มันยืนฮิวให้ผมอ่ะ
Oh yeah, that's what I'm talking about.
เดี๋ยวพยาบาลไหนพยาบาลใคร พยาบาลมาไม่มีเลือดแล้วนะเว้ย ไม่มีเลือด
ไหนวะ
อ๋อนี่มันเป็นยูซี่
มึงก็อยู่เฉยๆ
แบบ เฮ้ยพี่ก่อน
โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็ขอจบเพียง part หนึ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์กันให้คนอื่นดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ description ด้านล่างนะฮะตรงท้ายคลิปเนี่ย ด้านล่างด้านล่างเลยนะฮะไปกดติดตามพี่หลุนกับพี่อาร์มด้วยนะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน2คนนี้ยกนิ้วโป้งให้เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะพี่2คนนี้โอเคนะครับไปก่อนครับบาย อย่าลืมกดไลค์เพจล่ะ